นี่อีกตัวหนึ่งกำลังจะปีนครับกำลังจะขึ้นไปนะครับสไปเดอร์หอย สไปเดอร์หอยปีนตึก จะปีนเลย ปลายมะยมขึ้นไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่กล้าขึ้นไปเพราะว่า สวัสดีครับผม ไปเลยจบสไปเดอร์หอย โอ้โหดูครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไป เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปนะครับสไปเดอร์หอย เห็นไหมครับ มันปีนตึกครับ มันต้องเป็นสไปเดอร์หอยแน่ๆเลย โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมสไปเดอร์หอย เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูจากตึกนะครับ ดูจากยอดมะยมนะครับ เพื่อน ดูจากยอดมะยม ต้นมะยมก็สูงนะนี่นะครับสไปเดอร์หอย ปีนตึก สไปเดอร์หอยนี่หนึ่งตัวครับ นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวนะครับสไปเดอร์หอย นี่อีกหนึ่งตัวครับ โน่นอีกตัวหนึ่งนะครับไหนล่ะโน่นครับสไปเดอร์หอยครับ มันจะปีนตึกมันจะปีนขึ้นไปถึงโน่นแล้วมั้งครับเนี่ยโน่นโน่นโน่น น่าจะปีนขึ้นไปถึงโน่นนะครับ อยู่กลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ สไปเดอร์หอย สไปเดอร์หอยครับ เคยเห็นแต่สไปเดอร์แมนใครยังไม่เห็นสไปเดอร์หอยก็มาดูสไปเดอร์หอยนะครับ ปีนตึกได้นะครับ สไปเดอร์หอย นี่อีกตัวหนึ่งกำลังจะปีนครับกำลังจะขึ้นไปนะครับ สไปเดอร์หอย สไปเดอร์หอยปีนตึก จะปีนเลย ปลายมะยมขึ้นไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่กล้าขึ้นไปเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนแสงแดดมันคงจะร่วงลงมา ครับ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ เห็นมันปีนอยู่ตั้งแต่หลายวันแล้วนั่นนะครับ เห็นมันปีนอยู่หลายวันแล้วนะครับ สวัสดีครับผม